มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้มีสองสาวสวยจากเวทีมิสแกรนด์มาหาเราถึงดาราเดลี่กันเลย ซึ่งสวยกันคนละสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นหมอข้าวโพดณัชชา คุณหมอคนสวยที่พ่วงมาด้วยมงกุฎมิสแกรนด์มุกดาหาร สองพันยี่สิบสี่ ที่ขอกลับเข้าสู่หมู่ศิลปินที่รักอีกครั้ง ด้วยซิงเกิลใหม่ ฟอร์ม เพลงที่เล่าถึงมุมมองความรักในแบบของตัวเอง และคนต่อมาเป็นนางงามรุ่นน้อง พลอยพรพิมล เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ปราจีนบุรี สองพันยี่สิบห้า ที่เส้นทางสู่เวทีนางงามไม่ได้มาง่ายๆ แต่ต้องใช้ความใจสู้ และความไม่ยอมแพ้อยู่หลายครั้งกว่าจะได้ตำแหน่งมาครอง เดี๋ยวไปติดตามความ exclusive นี้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พลอย พรพิมลกุหลาบ มิสแกรนด์ปราจีนบุรี สวัสดีค่ะ ดีใจมากเลยวันนี้ได้มาเยือนดาราเดลี่ที่ออฟฟิศเลย ปกติจะเห็นแต่แบบพี่ๆนักข่าวนะคะ ไปทำทำข่าวกับที่กองประกวดมิสแกรนด์อ่าตอนนี้คือแบบวิได้มาเยือนถึงที่เลยอ่ะ ดีใจค่ะ ตื่นเต้นด้วย หนักหนาค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเลยหนักหนาและหนักหน่วงนะคะ ก็คือพลอยประกวดมา สอง ปีแล้ว และปีนี้ปีที่ สาม กว่าจะได้มงอ่าก็คือ สี่ เวทีค่ะ ปีแรกเนี่ยพลอยประกวดที่เชียงใหม่เป็นมิสแกรนด์เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสาม อ่ะได้ top สิบ อันนี้คือเป็นเวทีแรกแบบไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับมิสแกรนด์เลย แล้วก็แบบเราก็วิ่งหาสปอนเซอร์เองด้วยไม่ได้มีพี่เลี้ยงนะคะ แล้วก็มาปีต่อมาเอ่อเวทีถัดมานะคะ เป็นมิสแกรนด์ตาก สองพันยี่สิบสาม ได้ top หก มาอ่ะแล้วถัดมาปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วไปประกวดมิสแกรนด์สมุทรปราการได้รองอันดับ สาม แล้วก็มิสแกรนด์มุกดาหาร สองพันยี่สิบสี่ เราได้รองอันดับหนึ่งมา นี่ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเออค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ และล่าสุดค่ะ ได้มงมาแล้วค่ะนี่มิสแกรนด์ปราจีนบุรี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มันภูมิใจ มันภูมิใจเพราะว่าเราต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็พยายามด้วยตัวเองจริงๆ ใช่ค่ะ ต่อสู้ด้วยตัวเองจริงๆ พัฒนาด้วยความด้วยตัวเองมาเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายอ่ะสิ่งที่เราพยายามสั่งสมมามันประประสบผลสำเร็จละอ่าใช่แต่ว่าพอเราได้มงปุ๊บ เราก็ต้องมาตั้งเป้าหมายใหม่ว่าใน Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ระดับประเทศเนี่ยเราจะไปถึงไหนและเราจะทำอะไร แสดงอะไรให้บอสณวัฒน์เห็นนะคะ ถึงความสามารถและถึง potential ของเรา จริงๆแล้วตั้งเป้าของพลอยเลยนะคะ แบบคาดหวังให้ลึกที่สุดเลยเนี่ยก็คือ การเปิดประตู เปิดประตูให้กับจังหวัดปราจีนบุรี เพราะว่าเมื่อมิสแกรนด์ทำเวทีมานะคะ จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยยังไม่เคยเข้ารอบลึกเลยอ่าและพลอยเนี่ยถือว่าเป็นความหวังหมู่บ้าน เป็นความหวังของพี่ๆกระเทย พี่ๆแฟนคลับนางงาม เพราะว่าปีนี้แนวหนูมาแบบลุค beauty queen มากใช่ไหมคะ สายลุค beauty queen สาย performance ที่ปราจีนบุรียังไม่เคยมี และแบบทำได้ดีด้วย แล้วก็เลี้ยงกระแสอยู่ตลอด ก็เลยค่อนข้าง พี่ๆเขาค่อนข้างคาดหวังว่าอยากให้เราที่จะเปิดประตูมิสแกรนด์ปราจีนให้ได้ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของพลอยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของพลอยที่จะเปิดประตูให้กับปราปราจีนบุรีได้แน่นอนค่ะ ครอบครัวเหรอคะ อุ้ยดีใจมากวันนั้นคือโซเชียลถล่มทลายมากค่ะ เพื่อนทักมาแบบทุกคนทุกๆคนทุกทางมาทุกทางเลย ทักเข้ามาแบบแสดงความยินดี แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจด้วยอ๋อคุณแม่ค่ะ คุณแม่ดีใจด้วยเพราะว่าคุณพ่อเสียแล้ว ใช่ค่ะ คุณแม่ก็มาดูวันวันที่ประกวดด้วยท่านมาให้กำลังใจ เพราะว่าท่านท่านไม่เคยมาเลย ไม่เคยมาเชียร์พลอยหน้าเวทีเลย ตั้งแต่ประกวดมิสแกรนด์มา ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณแม่ได้มาเชียร์แบบติดเกาะเวที แล้วก็ได้ดูหนูรับมงกุฎด้วย อุ้ยภูมิใจมาก พูดแล้วแบบตื้นตันสุดๆเลยค่ะ happy แน่ๆ แต่ก็มีความเป็นห่วงเรื่องของอะการพักผ่อนจะได้พักผ่อนไหมนู่นนี่นั่นจะได้ทำงานไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็เป็นห่วงหลาย ๆ เรื่อง แต่ก็สุดท้ายก็ยัง support ในสิ่งที่เราอยากเป็น แล้วก็ support ในความฝันของเรา อันนี้เนี่ยต้องขอบคุณคุณแม่จริง ๆ ค่ะ ตัวเต็งก็เยอะ แน่นอนว่าทุกๆ ปีประกวดมิสแกรนด์มันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะตัวเต็งม้ามืดนางปาดนู่นนี่นั่น แต่ว่าพลอยไม่กังวลเลย ไม่กังวลแล้วก็ไม่กลัวด้วยว่าใครจะเป็นตัวเต็ง สิ่งคนที่พลอยกลัวมากที่สุด ก็คือตัวพลอยเองค่ะ กลัวตัวเอง เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดเวลาเราอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยคือเราต้องแข่งกับตัวเอง เอาชนะตัวเองให้ได้ อันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่พลอยยึดมั่นมาตลอด ถ้าหากว่าภายในของเราดี inner เรามาเต็มเรามั่นใจในตัวเองเนี่ยพลอยเชื่อว่าพี่ๆทุกคนนะคะแฟนคลับทุกคนเวลาเราเห็น performance บนเวทีเนี่ยเขาก็จะสัมผัสได้เออแล้วก็เรื่องของอ่ะการวางเกมนู่นนี่นั่นน่ะมันเป็นเป็นรองลงมาหลัง รองจากตัวเรา อันนี้ก็ต้องวางแผนกันอยู่แล้วเนาะเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสิ่งที่แบบจะต้องทำให้ได้มากที่สุดเลยก็คือเรื่องของการชนะใจตัวเองให้ได้ เราต้องทำให้ได้แล้วพลอยเชื่อมั่นมากว่าพลอยทำได้ได้ทำได้จริงๆสำหรับตัวพลอยพลอยคิดว่านี่แหละ คือสิ่งที่บอสตามหาก็คือความเป็น beauty queen และสาย performance ที่ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใครในที่นี้คือพลอยมองว่าด้วยความที่ลุคเราเป็นแบบนี้สายแบบสวยแบบ exotic แบบสีผิวแบบนี้พลอยมองว่าไม่มีที่ไหนแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแบบนี้แล้วนะ คือแบบมีที่นี่ที่เดียวพลอย แล้วก็ความสามารถอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของการแสดง เรื่องของการร้องเพลง เรื่องของการที่พลอยก็มีประสบการณ์เรื่องของการทำข่าวหรือว่าอ่านข่าวเป็นนักข่าวด้วย อันนี้เนี่ยพลอยก็แบบจะต่อยอดในเรื่องนี้ เพื่อให้บอสเห็นว่าเออเราสามารถเป็น เอ็ม ซี ได้เป็นพิธีกรได้ สามารถเป็นนักข่าวภาคสนามให้กับป๊าป๊าได้ในกองนะคะ ก็จะเอาตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ มามัดใจบอส แน่นอนว่านางงามทุกคนจะต้องพัฒนาอยู่แล้วในเรื่องของ B Business อืมเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งจุดปัจจัยสำคัญในการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ก็เป็นบริบทของแกรนเนาะแบบใหม่ก็ทุกคนก็พยายามอยู่แล้ว ซึ่งพลอยเองก็พยายามเช่นกัน ถึงแม้ว่าใครจะมองว่าคนนั้นตัวเต็งคนนี้ตัวเต็ง แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็พยายามสร้างจุดนี้เหมือนกันเพื่อให้บอสเห็นถึงความพยายามของเรา ให้แฟนคลับเห็นถึงความพยายามของเรานะคะ ว่าเราสู้เต็มที่มากๆ แล้วก็ยังไงก็แบบอ่อนอยากอ้อนแบบแฟนๆหมามีแดดดีนะคะ แบบเข้าด้อมเลื่อนรถหนูได้นะคะ ชื่อด้อมหนูชื่อว่าชื่อด้อมเลื่อนรถค่ะ เลื่อนรถเพราะอะไร <laughs> คุณพี่เคยฟังเพลงเลื่อนรถไหมคะ เพลงเลื่อนรถให้หน่อยนะคะ เลื่อนรถให้หน่อยนะคะ เลื่อนรถให้หน่อยนะคะ ไม่ใช่คันหน้าแต่เป็นคันนี้ ไม่เคยฟังหรอคะคุณพี่ อุ้ยต้องไปเปิดแล้วไม่เป็นไร คือตอนแรกพลอยไม่เคยฟังเลย แล้วแบบพลอย live ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แบบเราเป็นคนสาย entertain เนาะ สนุกสนาน ทีนี้แม่ๆก็เลยแบบหนูเปิดเพลงนี้สิลูกเพลงเลื่อนรถ แล้วพอฟังดูอุ้ยสนุก สนุกแล้วเราเต้น เราเต้นแล้วก็ entertain entertain แบบอุ้ยแม่ก็ชอบ หนูลูกหนูเปลี่ยนชื่อด้อมไหม เป็นด้อมเลื่อนรถอืมตอนแรกหนูก็คิดอยู่นาน คิดประมาณสิบนาที <laughs> คิดประมาณสิบนาทีแล้วบอกอุ้ยแม่หนูว่าน่าจะเข้ากับหนูหนูเปลี่ยนเลยดีกว่า ก็เป็นชื่อด้อมเลื่อนรถค่ะ ก็คนก็แบบเป็นสนุกสนาน joy ๆ เป็นอีก mood หนึ่งเพราะว่าทุกคนเห็นภายนอกหนูไปแล้วว่าเอ้ยเป็นสาย beauty queen นะ เป็น look แบบนางพญา fierce fierce อะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วหนูเป็นคนโก๊ะมาก ตัวตัวเราเป็นหนูเป็นแบบนี้เลย เป็นคนโก๊ะโก๊ะคนหนึ่ง แล้วก็แบบชอบทำอะไรตลกตลกแบบ entertain อยากให้ทุกคนมีความสุข เวลาหนู live TikTok นะคะ ก็คือแบบว่ามีหลาย character มาก มีหลายตัวละคร มีสมพงษ์อันนี้สมพงษ์คือแบบตัวเด็ดมาก นางจะใส่วิกสีชมพู ผมสั้น แล้วนางก็จะใส่หมวกแอร์โฮสเตสสีฟ้า นางจะเป็นนางจะชื่อสมพงษ์แต่เป็นแอร์โฮสเตสเออ แล้วก็มีดอลลี่ ดอลลี่ก็จะเป็นแบบพี่ชาย วันนี้กดตะกร้าให้ฉันหรือยังน่ะบ้าจริง อ่าประมาณนี้เกาหลีเกาใจ แล้วก็มีพอลลี่ก็จะเป็นเจ๊แบบ fierce fierce นิดนึงอะไรประมาณนี้ มีหลาย character ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีมาใหม่เรื่อยๆ เออ อยากให้แม่ๆมีความสุข แล้วก็สนุกไปกับ live ของหนูนะคะ ถึงแม้ว่าแบบอุ๊ย บางคนแบบช่วยกดหัวใจ ช่วยกดตะกร้านู่นนี่นั่นก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้พลอยแล้ว ใช่ค่ะ ก็จะพยายามสู้ต่อไป ตอนนี้แบบยอดคนดูยอดการขายมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้กระโดดขนาดนั้น แต่พลอยเชื่อว่าแนวโน้มของกราฟที่มันเพิ่มขึ้นตรงเนี้ยมันก็จะต่อยอดไปได้อีก ตีลังกาบ้างม้วนหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์ตอนนั้น เพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรมากมากเกินกว่าคนปกติทำได้ <laughs> เพราะว่ามันต้องมันผิดกฎชุมชนของทางแพลตฟอร์มอ่ะเราก็ต้องแบบเอาให้มันพอดีพองาม เพราะว่าเราเออเราก็โดนเตือนหลายรอบเหมือนกันเนาะ <laughs> เตือนหลายรอบเหมือนกันต้องบอกว่าแม่ขาเบาๆเบาๆเดี๋ยวหนูไปทำคอนเทนต์ให้ให้ดูแทนอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะเขาก็มีแบบ request อยากให้ทำคอนเทนต์นู่นคอนเทนต์นี่เราก็แบบพยายามเสิร์ฟพยายามเสิร์ฟเรื่อยๆ ปราจีนบุรีภาคภูมิใจ พอภาคภูมิใจมากๆ ถึงแม้ว่าพลอยจะไม่ไม่ใช่คนปราจีนนะคะต้องต้องต้องถึงแม้ว่าพลอยจะไม่ใช่คนปราจีนเนี่ยก็ต้องออกตัวก่อน แต่ว่าในเมื่อเราประกวดจังหวัดนี้แล้วเราได้ดำรงตำแหน่งจังหวัดนี้แล้วเราก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุด เพราะว่าพลอยอยากมีความตั้งใจนะคะว่าในเมื่อเราได้ตำแหน่งนี้มาแล้วเนี่ยพลอยก็อยากจะกลับไปที่จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อไปโปรโมทแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้จังหวัดนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วพลอยก็ได้กลับไปแล้วนะคะ ก็คือช่วงวันเด็กต้นปีอ่ะต้นปีนี้พลอยก็กลับไปหาเด็กๆนะคะ ผู้ใหญ่ที่นั่นก็แบบพาไปหลายที่มาก แล้วเด็กๆเด็กๆให้การต้อนรับดีมากเลยค่ะวิ่งมาขอลายเซ็นกันเต็มเลยคือหนูแบบแบบนึงนะพี่เซ็นไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยวิ่งมาขอถ่ายรูปขอลายเซ็นก็ก็ดีค่ะ ถือว่าได้เป็นแบบ เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆนะคะเผื่อว่าอนาคตมีความฝันอยากเป็นนางงามหรืออะไรต่างๆ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวอย่างล่าสุดนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะพลอยก็จะไปร่วมงานพิธีเปิด งานประจำปีของวัด วัดแจ้งเมืองเก่าที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ซึ่งวัดนี้เนี่ยมันเป็นวัดที่อยู่มายาวนานมากๆ วัดแจ้งวงเล็บเมืองเก่านะคะ ที่วงเล็บเมืองเก่าเพราะว่าวัดนี้อยู่มาตั้งแต่รัชกาลที่สามแล้ว ยาวมาจนถึงปัจจุบันอ่าเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ชาวบ้านก็ให้การเคารพ แล้วก็มีการบูรณะอยู่ตลอด เพราะว่ามีคนทำบุญไปเรื่อยๆ ซึ่งในวันนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะพลอยก็ไปร่วมงานด้วย ท่านใดนะคะที่อยู่อำเภอประจันตคาม หรือว่าอำเภอใกล้เคียง จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ก็มาเจอพลอยได้เลยนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ไปซื้อบ้านปลูกบ้านอยู่ที่ปราจีนนะประจันตคามเหมือนกัน
อุ้ยจริงเหรอคะ อุ้ย อุ้ย คุณแม่ต้องมาหาหนูแล้ว อุ้ยอุ้ยโลกกลมมากเลย อุ้ยแล้วประจันตคามด้วย เพราะว่าประจันตคามเป็นอำเภอแรกที่พลอยไปจังหวัดปราจีนเลย ใช่ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องน่ารักมาก คือแบบ คือเข้ามาให้การต้อนรับ แล้วก็หนูมีกำลังใจในการประกวดมากๆ เพราะท่านบอกว่า คือแบบแทบจะไม่มีมิสแกรนด์ปราจีนปีไหนเลยที่ได้ตำแหน่งแล้วแล้วกลับไปหาเขา เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็อยู่จังหวัดนั้นในแล้วเราก็ดำรงตำแหน่งเป็นตัวแทนของปราจีนแล้วพลอยว่ามองว่าเออเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะกลับไปหาเพื่อแบบไปแนะนำตัวไปขอกำลังใจต่างๆ อันนี้เนี่ยพลอย พลอยได้รับมาแบบเต็มเปี่ยมเลยจริงๆค่ะ เรื่องนี้ใช่ ใช่ซ้อมเป็นซุปตาแบบว่าโอ้หนูถ่ายรูปด้วยหน่อยถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างงี้ ถ้าณตอนนี้พลอยถ้าเป็นในเรื่องของนางงามเหรอคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการประกวดนางงามเนี่ยพลอยมองว่าสิ่งที่ถนัดที่สุดก็คือเรื่องของการเดิน performance อันนี้เนี่ยก็พยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ ตรงไหนมีจุดบกพร่องอะไรก็พยายามปิดจุดบอดให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทำให้ดีที่สุด ส่วนในเรื่องของความสามารถพิเศษ พลอยถนัดที่สุดเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการพูดนี่แหละค่ะ การพูดการอ่านข่าว การสรุปข่าว เพราะว่าพลอยเคยทำเคยเป็นผู้ประกาศข่าวในช่อง ไอ ที มาก่อนนะคะ ในช่อง YouTube อ่านข่าวด้วยแล้วก็เป็น content creator รีวิวโทรศัพท์ รีวิว gadget ไอ ที ต่างๆ ซึ่งก็มีแฟนคลับประมาณหนึ่งติดตามสาย ไอ ที อยู่แล้ว แล้วพอเขาเห็นพลอยประกวดนางงามปุ๊บ เขาก็มาให้กำลังใจมาให้เชียร์ มาให้กำลังใจอยู่เสมอ แต่ก็แบบอาจจะไม่ได้ดูนางงามจ๋าๆ แต่อย่างน้อยเราก็มีมีกำลังใจจากฐานแฟนคลับเดิม ใช่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆ ใช่ค่ะ ก็อาจจะเอาความสามารถตรงนี้นะคะ ไปต่อยอดในกองประกวดอ่ะก็ต้องมารอดูกันนะคะ ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรแบบเด็ด ๆ หรือเปล่า ใช่ ขออนุญาตรีวิวตัวเองเป็นท่อนแรปได้ไหมคะ หนูชื่อพลอยปราจีนสัดส่วน สามสี่ ยี่หก สามเจ็ดอะความแซ่บหนูมีเกินร้อยใครกินก็อร่อยเพราะหนูนั้นเผ็ดต้นไม้ที่มันไร้ใบไม่ต้องตกใจเพราะหนูนั้นเด็ดอะวันนี้หนูจะมาเอามงอะวันนี้หนูจะมาเอามงองค์เทพช่วยดลให้หนูทำสำเร็จ เออ ความสวยแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว อย่าลืมมาเข้าด้อมเลื่อนรถหนูนะคะ ได้เลยค่ะ ติดตามพลอยมิสแกรนด์ปราจีนบุรี สองพันยี่สิบห้า ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ก็คือ TikTok search ไปได้เลยว่าพลอยพิมลมิสแกรนด์ปราจีนบุรีนะคะ ส่วน Instagram พี พี เอ็ม พี แอล โอ วาย underscore นะคะ พิมพ์ไปได้เลย และ Facebook นะคะ ชื่อจริงและนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ P O R N P I M O L แล้วก็ K U L A B ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะวันนี้
เป็นรางวัล Miss Tourism Queen of the Year International สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็คือรองหนึ่ง ก็จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ก่อนไปอะรู้สึกกังวลตลอดเวลาว่าแบบเอ๊ะจะยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายพอจับจังหวะได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งใจนะคะแล้วก็เตรียมตัวไปแบบเต็มที่มากๆค่ะ พอได้รางวัลมาก็ดีใจค่ะเดี๋ยวเหมือนได้เอารางวัลของขวัญปีใหม่กลับมาให้คนไทยด้วย ก็ถามว่ากดดันไหมจริงๆทุกคนจะบอกหนูก่อนไปค่ะแม้กระทั่งบอสก็จะบอกว่าให้ไปชิลๆจอยๆอย่าไปเครียดอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่กล้าคาดหวังมงที่สามอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนตัวหนูอะหนูรู้สึกว่าแบบคือถ้าผู้ใหญ่เขาส่งเราไปแล้วแปลว่าเขาต้องเห็นอะไรในตัวเราอะอย่างน้อยที่สุดอะก็ไม่อยากตุบอย่างน้อยก็อยากจะยืนอยู่ใน top top สิบก็ยังดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้เต็มที่ในทุกๆวันค่ะมันก็จะมีช่วงที่แบบรู้สึกกังวลรู้สึกเครียดว่าแบบเฮ้ยมันจะตุบไหมหรืออะไรเงี้ยอยู่บ้างค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็ enjoy the show ค่ะ สนุกมาก ก็เป็นรางวัลพิเศษค่ะ เป็น Miss Goodwill ค่ะ เป็นรางวัลจากสปอนเซอร์ใหญ่นะคะ ที่เป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าค่ะ ก็เลือกมาไม่รู้ว่าอาจจะเพราะว่าเราดูมีแววเป็นสายช็อปเลย แล้วก็เป็นรางวัลรางวัลใหญ่รางวัลหนึ่งค่ะที่ทุกคนบอกว่าถ้าได้รางวัลเนี้ยก็คือการันตีว่าแบบต้องเข้า top แน่ๆอะไรเงี้ยอันนั้นก็เลยทำให้ใจชื้นขึ้นมานิดนึงค่ะแล้วก็อีกรางวัลที่ได้ก็คือเอ่อ Best Talent ค่ะตั้งใจมากค่ะก็เอ่อจริงๆอ่ะหมายมั่นปั้นมืออยู่แล้วว่าอย่างน้อยที่สุดต้องต้องได้ Best Talent กลับมาให้คนไทยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบอย่างน้อยก็อยากเอาการร้องเพลงไปโชว์ค่ะก็ทำการบ้านแต่อยู่ที่ไทยเลยว่าแบบโอเคถ้าไปประกวดใช้เพลงไทยร้องเขาอาจจะฟังไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเราเลือกเพลงภาษาอังกฤษที่เป็นภาษากลางที่สุดค่ะแต่ว่าเอ่อก็คุยกับพี่เก่งทัชยะค่ะเพราะพี่เก่งก็ดูแลอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันว่าเอ๊ะหรือว่าเราปรับให้มันเป็นดนตรีไทยดีแล้วเป็นร้องเพลงสากลอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แบบเหมือนเราอยากนำเสนอความเป็นเพลงไทยแบบที่มันไม่มีขีดจำกัดก็คือร้องเพลงสากลแต่เอาเพลงไทยเข้าไปผสมอะไรเงี้ยค่ะใช่ร้องเพลงฮีโร่ค่ะทุกสายตาจับจ้องไม่ใช่ <laughs> ก็เอ่อหนูชอบร้องเพลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้น moment ตอนที่ร้องเพลงมันเลยเป็นความสุขอยู่แล้วค่ะแล้วก็บวกกับความหมายของเพลงที่จริงๆก็ตั้งใจเลือกเพลงนี้มาเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคนที่ฟังด้วยรวมถึงผู้เข้าประกวดด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันมันคือความสุขเราอยากส่งพลังบวกออกไปให้กับผู้คนอะไรเงี้ยประมาณนั้นค่ะใช่ค่ะก็คือเรามีการ plan กับกับผู้ใหญ่อยู่แล้วว่าหนูอยากปล่อยเพลงเนี่ยค่ะอันนี้คือการคุยกันตั้งแต่ก่อนที่จะไปประกวดก่อนที่จะบินไปค่ะก็เลยเหมือนแอบซุ่มเตรียมการกันไว้ก่อนแล้วแล้วเราก็แอบอุบไว้ยังไม่บอกใครอะไรเงี้ยค่ะจริงๆแล้วทั้งเพลงทั้งมิวสิกวิดีโอถ่ายเสร็จตั้งแต่ก่อนบินมิวสิกวิดีโอคือถ่ายวันบินค่ะ ใช่ก็คือกลางวันถ่ายปุ๊บกลางคืนบินเลยเพราะว่าทุกอย่างคือโอกาสที่ที่หนูได้รับเนาะเป็นโอกาสที่แบบผู้ใหญ่ยื่นมาให้อะไรเงี้ยหนูก็อยากแบบตั้งใจทำให้เต็มที่ให้เขาเห็นว่าแบบอย่างน้อยที่สุดหนูตั้งใจทำมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็พอบินไปก็ยังเงียบอยู่ยังไม่มีใครพูดอะไรจนกระทั่งใกล้ๆวันปล่อยละบอสก็เริ่ม spoil ว่าอ่าข้าวโพดมีเพลงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปล่อยเพลงกันออกมาช่วงที่ยังประกวดอยู่เลยหนูว่าจริงๆแล้วอ่ะการทำงานในแกรนอะง่ายมากๆค่ะคือสมมติว่าเราอยากทำอะไรใช่ไหมคะเราคิดโปรเจกต์หรือว่าทำ draft อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสนอผู้ใหญ่ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่โอเคหรือไม่โอเคไงเขาจะมี feedback กลับมาค่ะเราก็แก้ไปเรื่อยๆจนกว่าผู้ใหญ่จะชอบนั่นแหละอย่างของหนูอ่ะก็คือหนูอยากทำเพลงใช่ไหมคะหนูทำมาก่อนเลยเพราะว่าบางทีเพลงเป็นเป็นอะไรที่ถ้าพูดลอยๆมันจะเข้าใจยากเนาะหนูก็เลยรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวหนูทำ demo เพลงมาให้ฟังดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็ทำ demo แล้วก็ส่งไปว่าแบบอันนี้ดีไหมคะอะไรเงี้ยค่ะซึ่งโชคดีมากวันนั้นผู้ใหญ่ฟังตอนเช้าตอนกลางวันหนูได้รับโทรศัพท์เลยว่าเอาสิ มันน่ารักนะมันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำเลยค่ะก็ก็ถือว่าเป็นโชคดีของหนูค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันว่าโอเคเดี๋ยวหนูจะถ่าย เอ็ม วี นะคะเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โชคดีที่เหมือนผู้ใหญ่ก็ happy ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้โอกาสที่แบบทำออกมาให้ทุกคนได้ฟังเป็นเพลงนี้เพราะว่าคือหนูอยากถ่ายทอดความเรื่องราวความรักค่ะแต่ความรักเนี่ยมันมันกว้างมากมันมีหลายมิติมีรักใสๆมีรักที่ผิดหวังมีรักที่แบบ สามเศร้ารักอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมีเยอะมากอะไรเงี้ยหนูก็เลยหยิบเรื่องเนี้ยขึ้นมาเล่าก่อนเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องใกล้ตัวจากตัวตนของเราอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเวลาหนูมีความรักอะไรเงี้ย puppy love อ่ะมันก็จะมีความแบบ ไม่ได้รู้สึกนะอ๋อทักมาเหรออ๋อไม่เห็นอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้นก็คือเราก็จะฟอร์มหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็แค่รอให้เขาแบบชัดเจนมันก็จะได้ไม่เสียฟอร์มแค่นั้นเองอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอาเรื่องนี้แหละมาทำเป็นเพลงเป็นแบบนั้นเลยค่ะก็เลยนก <laughs> ย้อนวัยกลับไป <laughs> ให้มันดูน่ารักดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เนื้อเรื่องมันก็จะเป็นอย่างในเพลงเลยเหมือนกันค่ะว่าแบบมันก็จะมีความรักแอบชอบแอบมองเขาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีท่าทีอะไรกับเราเป็นพิเศษเหมือนจะแต่ก็เหมือนจะไม่อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเกิดความแบบน้อยอกน้อยใจตามมาให้แบบเอ้ยง้อหน่อยสิ ไม่มีทีมที่แบบช่วยดูให้ค่ะแต่ว่าก็จะมีการคุยกันว่าแบบอ๋อหนูอยากให้ลุคใน เอ็ม วี มันเป็นแบบนั้นประมาณนั้นประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะหามาให้เราจะมีการ brief ว่าหนูคิดว่าประมาณนี้ไหมคะลุคประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็เพลงนี้เนี่ยเป็นการเขียนเรียบเรียงรวมถึง produce โดยอัตตานะคะซึ่งน้องเป็นแรปเปอร์หนูกับกรเนี่ยน้องชื่อกร <laughs> หนูกับกรเนี่ยรู้จักกันมาสักปีกว่าๆสองปีได้แล้วแล้วก็เหมือนหนูเริ่มจากการเรียนแรปกับเขาค่ะก็คือตอนนั้นอยากแรปได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอเรียนปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยวิธีการเขียนเขามันมันดีมากให้เขาลองทำเพลงเวลาเรา arrange เพลง cover อะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบมีการเติมท่อนเข้าไปหรืออะไรเงี้ยเรื่อยๆเขาก็จะเขียนให้มาตลอดค่ะจนจนพอวันหนึ่งที่หนูจะทำเพลงก็เลยรู้สึกว่า มันต้องเป็นเขาเท่านั้นแหละเพราะว่าเขารู้แล้วว่าแบบเราอยากเล่าเรื่องออกมาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงทุกคนเซอร์ไพรส์เพราะว่าด้วยความที่มาจากการประกวดใช่ไหมคะหนูมาจากเวทีประกวดตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็จะเขาก็จะรู้สึกว่าต้องทำดีว่าแน่ๆเลยต้องเป็นเพลงช้าดีว่าแน่ๆ ใช่ค่ะหรือว่าแบบอกหักรักคุดร้องไห้อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายพอเปิดออกมาเป็นเพลงเร็ว แล้วเป็นแบบแบ๊วๆเลยใสๆทุกคนก็เซอร์ไพรส์ค่ะแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะชอบว่าแบบเออมันมันเซอร์ไพรส์จริงๆแล้วแบบเราก็ทำได้แบบ ย้อนวัยเป็นยุคแบบใสๆน่ารักน่ารักได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะทำให้ชัดเลยได้ไหมไม่อยากเสียฟอร์ม กลัวว่าสายตาที่เธอมองทำให้ฉันคิดไปเองอย่างนี้ทุกทีคิดถึงทุกทีที่เจอกัน ฟังฟอร์มไรช่างมันไม่อยากเสียเธอ ค่ะก็ฝากเพลงฟอร์มไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่นึกถึงอารมณ์รักวัยเด็ก หรือว่าตอนนี้มีความรักกุ๊กกิ๊กอยู่ คิดว่าน่าจะฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกชอบอบอุ่นหัวใจนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีใคร เดี๋ยวมันมาเองฟังก่อน ต้องฟังก่อนแล้วเดี๋ยวมาเชื่อหนูค่ะ แต่หนูฟังมาเป็นร้อยรอบแล้วยังไม่มา ไม่เป็นไร เราฟังฟังต่อไปหนูว่าฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาเองนะคะ ก็ฝากไปด้วยนะคะเอ่อเดี๋ยวปีนี้ก็จะมีโอกาสได้เล่นซีรีส์นะคะ ขอบคุณนะคะบอส <laughs> ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีโอกาสได้ได้เล่นซีรีส์ค่ะ ก็ฝากติดตามซีรีส์ของทางแกรนด์ด้วยนะคะ จริงๆแล้วบริษัทเราปีนี้มีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงซีรีส์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ฝากติดตามด้วย แล้วตอนนี้มี Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า แล้วด้วยนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจและติดตามผลงานของคุณหมอข้าวโพดกับสาวพลอยพรพิมลจากเวทีมิสแกรนด์กันด้วยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ